PISA gamification PISA Quiz King ศึกความคิดพิชิตคำถาม ครูณัฐพล เสมอสมัย โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร โดยนำความฉลาดรู้ทั้ง 3 ด้านสร้างเกมตอบคำถาม PISA ผ่านแพลตฟอร์ม Quizizz ที่ใช้งานง่ายและสนุกสำหรับทั้งครูและนักเรียน มีรูปแบบคำถามที่หลากหลาย เช่น แบบตัวเลือก แบบเติมคำ และแบบถูกผิด ครูมีการอธิบายแนวทางการเล่นให้กับนักเรียน นักเรียนสามารถเข้าร่วมเกมได้ง่ายๆ เพียงกรอกรหัสเกม หรือสแกน QR Code ในแอปหรือเว็บไซต์ Quizizz หลังจากนั้นใส่ชื่อของตัวเอง เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าร่วมเกม PISA gamification ผ่าน Quizizz ได้แล้ว ซึ่งมีรูปแบบเกมที่หลากหลาย โดยโหมดที่นำมาใช้ได้แก่ Mastery Peak ซึ่งผู้เล่นจะต้องตอบคำถามเพื่อรับแต้มในการเดินผ่านด่านในเวลาที่กำหนด เพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุดก็จะเป็นฝ่ายชนะ ระหว่างเล่นเกมจะมีมินิเกมและตัวเลือกเพิ่มเติมมากมาย เพื่อเพิ่มความท้าทายและทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนสนุกกว่าที่เคย อีกหนึ่งโหมดที่เพิ่มความสนุกและท้าทายได้ไม่แพ้กัน คือโหมดการแข่งขันแบบทีม โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องตอบคำถาม เพื่อให้ทีมของตนได้คะแนนสูงสุดก็จะเป็นฝ่ายชนะ โดยครูสามารถจัดกลุ่มและแบ่งทีมของนักเรียนได้ตามความเหมาะสม และที่สำคัญ Quizizz ยังมีการรายงานผลเมื่อสิ้นสุดเกม ช่วยให้ครูสามารถสรุปและติดตามพัฒนาการของนักเรียนทุกคนทุกด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในการแข่งขัน ครูมีการกระตุ้นนักเรียน โดยมีรางวัลเป็นการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักเรียนสามารถทำข้อสอบตามแนวทาง PISA และเรียนรู้ไปพร้อมกับความเพลิดเพลินในทุกคำถาม PISA gamification เปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งความสนุกและความคิดสร้างสรรค์